สุโขทัยเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย ตั้งอยู่ในภาคกลางตอนบน มีอาณาเขตติดกับจังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร ตาก และลำปาง มีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่าน คือแม่น้ำยม ห่างจากกรุงเทพมหานครตามระยะทางหลวงแผ่นดินประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เป็นที่ตั้งอาณาจักรของชนชาติไทยเมื่อกว่า เจ็ดร้อย ปีก่อน ซึ่งคำว่าสุโขทัยมาจากคำสองคำคือ สุข และอุทัย มีความหมายว่า รุ่งอรุณแห่งความสุข ด้านประวัติศาสตร์ ยุคที่อาณาจักรสุโขทัยเฟื่องฟูและเจริญมากที่สุด คือสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาจักรสุโขทัยได้แผ่อาณาจักรออกไปกว้างขวาง คลุมเขตประเทศไทยเกือบหมด บ้านเมืองเจริญทุกด้าน ไม่ว่าด้านกฎหมาย การปกครอง เศรษฐกิจ ศาสนาและวัฒนธรรมประเพณี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก อักษรไทยที่ทรงประดิษฐ์นี้ได้จารึกไว้ในแผ่นศิลามากมาย ศิลาจารึกเหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญให้รู้เรื่องเมืองสุโขทัยมากขึ้น พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กรุงศรีอยุธยามีอำนาจมากขึ้น และเป็นศูนย์กลางอำนาจแทนสุโขทัยเรื่อยมา จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้ตั้งเมืองสุโขทัยขึ้นที่บ้านธานี หรือท่าหนี ริมแม่น้ำยม ซึ่งก็คือจังหวัดสุโขทัยในปัจจุบัน จังหวัดสุโขทัยยังคงเหลือร่องรอยของอารยธรรมโบราณที่สำคัญ เช่น อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภายในอุทยานมีโบราณสถานสำคัญ เช่น วัดมหาธาตุ วัดศรีชุม และอีกหลายวัดที่อยู่ในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้ ซึ่งมีความงดงาม และมีความหมายทางด้านศิลปะและศาสนา ปัจจุบันจังหวัดสุโขทัยมีการพัฒนาในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ซึ่งเป็นจุดเด่นของจังหวัด และมีการจัดงานเทศกาลลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ และการแสดงแสงสีเสียงภายในอุทยานประวัติศาสตร์ เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ชื่นชอบในวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงามของประเทศไทย และอีกสิ่งหนึ่งที่ทางจังหวัดสุโขทัยให้ความสำคัญ คือการพัฒนาในด้านการศึกษาของประชากร เห็นได้จากการมีสถานศึกษาทุกระดับ ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาไปจนถึงระดับอุดมศึกษา ซึ่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่มีวิสัยทัศน์ว่า มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นสถาบันหลักที่มุ่งขยายโอกาสทางการศึกษา เพื่อพัฒนาคนให้พัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน มาเปิดการสอนที่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุโขทัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยเปิดสอนแบบตลาดวิชาในระดับปริญญาตรีและปริญญาโท เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม นำความรู้ไปใช้พัฒนาท้องถิ่น ทั้งยังมีการสนับสนุนงานวิจัยด้วยการจัดตั้งสถาบันวิจัยสัตว์ในภูมิภาคเขตร้อน หรือฟาร์มกวางมหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้และวิจัย เพื่อบริการวิชาการแก่ชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วย และอีกหนึ่งในพันธกิจหลักของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมที่ปฏิบัติเป็นประจำทุกปี คือพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ซึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยรามคำแหง นำผ้าพระกฐินพระราชทาน มาถวาย ณ วัดราชศรัทธาธรรม พระอารามหลวงจังหวัดสุโขทัย วัดราชศรัทธาธรรม เดิมชื่อ วัดคลองมะพลับ ตั้งตามชื่อหมู่บ้านที่มีสัญลักษณ์ของพื้นที่คือ มีลำคลองที่คดไปคดมา พับไปพับมา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งห้าหนึ่ง หมู่เก้า ตำบลศรีนคร อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย วัดราชศรัทธาธรรม มีเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ สามงาน เจ็ดสิบหก ตารางวา ทิศเหนือติดกับที่ดินนายน้อยนางพูน ทิศใต้ติดกับถนนสาธารณะ ทิศตะวันออกติดกับถนนสาธารณะ ทิศตะวันตกติดกับคลองมะพลับและสุสาน วัดราชศรัทธาธรรมแรกเริ่มสร้างเป็นสำนักสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง โดยนายมีพิมพ์ทอง นายเนตรคู่ครอง และผู้ใหญ่บ้าน นายเขียนทิมเอม เป็นผู้ริเริ่มชักนำชาวบ้าน และไปนิมนต์หลวงพ่อล่า นันทิปัญโย จากจังหวัดลพบุรี มาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก และตั้งชื่อว่า วัดคลองมะพลับ ต่อมาหลวงพ่อล่าได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็น วัดราชศรัทธาธรรม สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นวัดที่มีความสำคัญต่อประชาชนชาวอำเภอศรีนครเป็นอย่างมาก ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และงานบุญประเพณีวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา ภายในวัดมีปูชนียวัตถุและอาคารเสนาสนะที่สำคัญสำคัญคือ พระอุโบสถสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อเรือง เป็นพระประธาน และมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวของพุทธประวัติ รูปเหมือนหลวงพ่อล่า นันทิปัญโย อดีตเจ้าอาวาสรูปแรก และรูปเหมือนพระครูสุธรรมพินิจ สมธรรมทโร อดีตเจ้าอาวาสรูปที่สอง อยู่ภายในวิหารหลวงพ่อล่า พระธาตุเจดีย์ศรีนคร ภายในชั้นที่หนึ่ง เป็นที่ประดิษฐานของพระร่วง เจ้าครองเมือง พ่อขุนศรีอินทราทิต พระแม่ย่าหรือนางเสือง พ่อขุนรามคำแหง พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไทย ชั้นสอง ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ศาลาการประเรียนใช้ประกอบพิธีกรรมตามหลักพุทธศาสนา วันสำคัญต่างๆของพุทธศาสนิกชน ชาวอำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย โรงเรียนพระปริยัติธรรมมหาพินิจโจดมประชารังสรรค์ ซึ่งเปิดสอนสองแผนกคือ พระปริยัติธรรมแผนกธรรมสามระดับ นักธรรมตรี นักธรรมโท นักธรรมเอก และพระปริยัติธรรมแผนกบาลี คือ ชั้นบาลีไวยากรณ์ ชั้นปริญญาตรี และชั้นปริญญาโท และยังมีอาคารเสนาสนะต่างๆ อีกภายในวัด เช่น โพธิเจดีย์พุทธคยามหารัฐ แปดเก้าหก วัดราชศรัทธาธรรม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เขตวิสุงคามสีมากว้าง แปดสิบ เมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร และได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีพระวชิรพิพัฒน์ สุวรรณสันตจิตโต เป็นเจ้าอาวาส และยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอศรีนครอีกด้วย ในวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำ เดือน สิบสอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นำผ้ากฐินพระราชทาน ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ร่วมกับพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธา ในจังหวัดสุโขทัย และจังหวัดใกล้เคียง ร่วมในพิธี ณ วัดราชศรัทธาธรรม พระอารามหลวง ตำบลศรีนคร อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ตามวันเวลาดังกล่าว
ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ปีนี้วัดราชสัทธาธรรมพระรามหลวงอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัย ได้รับ ศรัทธา จากทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้ขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งจะได้น้อมนำมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดังนั้นทางวัดราชสัทธาธรรมพระอารามหลวง โดยมีมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เป็นผู้แทนพระองค์ได้น้อมนำผ้าพระกฐิน พระราชทาน มาน้อมถวาย ในปีนี้ ก็ขออนุโมทนา กับสาธุชนผู้มีส่วนร่วมในบุญกฐินปีนี้ทุกคนทุกท่านตามกำลังของตนของตนที่จะพึงทำได้ สุดท้ายนี้ ขออนุโมทนาขอบคุณกับทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง ผู้บริหารครูอาจารย์นิสิตนักศึกษาและศรัทธาสาธุชนผู้มีส่วนร่วมในบุญใหญ่ในการนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ จงช่วยดลบันดาลให้ผู้มีส่วนร่วมในบุญกฐินกับทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงปีนี้ เป็นผู้เจริญไปด้วยลาภอาปริยศ ปรากฏไปด้วยชื่อเสียงอันเกรียงไกรนึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่ผิดต่อหลักกฎหมายบ้านเมืองและไม่เหลือกว่าวิสัยแห่งบุญที่ได้กระทำไว้แล้วขอความคิดและความปรารถนานั้นๆของท่านทั้งหลายจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จตามมโนปณิธานทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร